นี่อะไรจะไปคุกปะ
เอาไหมตับหมู
ต้องไปตลาดใช่ไหม
ใช่
ไป
ข้าวแล้วงะบ่อะไร เนี่ย มันจะไปแบบ
ลุกขึ้นนี่ก็ตอนสอง อัน ไปแล้วมาแล้วอาณาเด้อ ตัวอยู่ไสเดี๋ยวนี้ ว่า อันเอกสารมาแล้วบ่ เออตัวเปล่ามาให้เฮาทีแล้วเฮาสิโทรถามมันสิเอาไปได้บ่มื้ออื่นน่ะ
อืมเงิน
นี่เราก็จะผ่านปากซอยบ้านตุ๊กตาแล้ว นางฟ้าบนสวรรค์ ด้านขวาก็เป็นสุสานของคนคน จีน ด้านซ้าย ตรงรถกระบะสีขาวนี่ก็คือเข้าไปบ้านตุ๊กตา เข้าไปข้างในอีกลึกเข้าไปลึกมากเข้าไปลึก เนี่ยบ้านตุ๊กตาแถวเนี้ย ตลาดนัด อันนี้ก็เป็นสุสานคนจีนคนจีน แพงมากๆ ถนนเขาก็จะพอออกมาจากเมืองใหญ่ก็จะเป็นเลนสวนแบบเนี้ย รถก็มีวิ่งมาก นิดหน่อยไม่ค่อยเยอะ ถ้ากลางคืนมืดสนิท ต้องใช้ไฟรถอย่างเดียว ไม่มีทางใช้ไฟ ผู้มีอิทธิพล ยึดถนน ผู้มีอิทธิพลยึดถนนอยู่ ห้าหก ตัว แพะก็มี แพะเยอะที่นี่ นี่เดี๋ยวเราพอเราสุดถนนนี่เราก็จะผ่านบ้านตุ๊กตา นางฟ้าบนสวรรค์ที่ล่วงลับไปแล้ว เดี๋ยวก็จะผ่านซอยบ้านตุ๊กตา ที่ถูกสาวทอมยิงเสียชีวิต คดีก็ยังไม่คืบ รถทัวร์เขาก็มีวิ่งแต่วิ่ง นานๆจะมีคันหนึ่ง ทางม้าลายไม่มีเขียนจะข้ามตรงไหนก็ข้ามได้ ข้ามได้หมด ข้ามได้หมด อันนี้รถทัวร์วิ่งไปเวียงจันทร์หรือวิ่งวิ่งไปไหนสักอย่างหนึ่ง
ไปเวียงจันทน์
ถนนในเมืองเขาสวยมาก แต่นอกเมืองก็สวยไปอีกแบบหนึ่ง มีปตท.มีกระตาบักด้วยมี มีทุกอย่างปตท.สตาร์บัคมีหมดอเมซอนมีจิฟฟี่มีมีขายจิฟมีจิฟฟี่เลยนะ ไม่ใช่เล่นเล่นนะเดี๋ยวนี้ปตท.ขยายมาอยู่ถึงประเทศลาว มีทั้งจิฟฟี่มีทั้งอเมซอน กาแฟแก้วละเป็นหมื่น กินกาแฟทีแก้วเป็นหมื่น
จะเก็ตปะ เอาปะ
แก้วเป็นหมื่นกาแฟแก้วเป็นหมื่น มีจิฟฟี่ด้วยนะ มีจิฟฟี่ด้วย นี่คือสนามบินปากเซแต่ตอนนี้ยังไม่บินเมืองไทยยังไม่เปิดให้บิน ยังไม่บินมายังไม่มีไม่ ถ้าจะบินก็ต้องไปไปขึ้นที่เวียงจันทร์ถึงจะมี แต่ถ้าที่ เมืองไทยยังไม่มีมาเพราะก็ยังไม่เปิด ก็ยังไม่เปิดสนามบิน ยังไม่เปิด เพราะสายการบินเขาบอกว่ายังไม่ได้ขายตั๋ว ก็เลย ต้องเอารถมาเอง นี่ก็เป็นวงเวียนอะไรไม่รู้อนุสาวรีย์ ของเขาสักอย่างหนึ่ง
ไม่เขาไม่
ก็มีฟู้ดแพนด้าด้วยนะนี่มีหมดอะฟู้ดแพนด้ากงแก๊บมีหมดมีทุกอย่าง
มีเรือ
มีหมดทุกอย่างอันนี้ก็ส่วนราชการแต่ไม่รู้ว่าอะไร
ทหาร
อ๋อค่ายทหารอันนี้คือค่ายทหาร ถ่ายไม่ได้ ไม่ดี รถทหารเขา รุ่นเก่ามาก รุ่นตั้งแต่ฝรั่งเศสนะครับ งบประมาณการทหารแล้วก็ไม่รู้เท่าไหร่เขาให้เยอะไหม สนามบินเข้าง่ายโดดข้ามกำแพงก็เข้าไปได้เลย ถ้าเมืองไทยไม่ได้เข้าได้อย่างนี้ ถังขยะเขาก็จะใช้แบบรุ่นเก่าบ้านเราใช้เอายางมาทำ รุ่นเก่าแบบประเทศไทยที่ใช้เป็นยาง ตู้ เอ ที เอ็ม เขาก็มีกดได้ของไทยก็กดได้ อันนี้เป็นที่ร้านเกาหลีร้านของเกาหลี อันนี้เราก็จะข้ามสะพานผ่านแม่น้ำ รถก็จะจอดด้านได้หมดอ่ะท่านอยากจอดตรงไหนไม่มีล็อกล้อไม่มีอะไร ล็อกล้อไม่ค่อยมี นี่ก็เป็นวัดเก่าแก่สร้างสมัยฝรั่งเศส นี่ก็เป็นแม่น้ำอะไร อ่านไม่ออกแต่ว่าน้ำก็มาจากไปต่อแม่น้ำโขง
ตกที่แม่น้ำโขง
นะ ไปหาแม่น้ำโขงได้โน่นแม่น้ำโขงอยู่โน่น
นี่แม่น้ำโขง ตัวนี้เซโดน
อันนี้เขาเรียกแม่น้ำเคโดน อันนี้ก็คือสะพานเคโดนคงจะใช่
มาจากบาทว่าไง
ตอนนี้ประเทศเราก็เริ่มจะติดวงจร ติดแล้วเริ่มเริ่มจะติด นี่น่าจะเป็นวัดของคนไทยมาสร้าง วัดคนไทยมาสร้าง ก็เดี๋ยวจะถ่ายทอดให้ดูแถวแถวนอกเมือง
โรงแรม
นี่โรงแรมของพวกมีตังหน่อย
พันอดีต
ห้องละพัน หนึ่งพันบาทไทยตีเป็นเงินไทยนะ ก็ถือว่าแพง แต่ไม่รู้นี่เขาติดตาสัญลักษณ์อะไรไม่รู้นะ อ่านไม่ออก สัญลักษณ์น่าจะมีงานอะไรเทศกาลอะไรสักอย่างหนึ่ง มีติดพงติดฟิล์มมีหมดขายชาบงชาบูมีหมด อาหารฝรั่งแถวนี้ก็จะเป็นพวกอาหารฝรั่งซะเยอะ ร้านแลกเงินก็มีเรียบร้านเป็นร้านแลกเงิน ซุปเปอร์มาร์เก็ตก็เล็กๆไม่ใหญ่ พอจะอยู่จะได้ นี่ก็เป็นร้านพวกอาหารฝรั่งนั่งกินเบียร์แบบต่อเข้ากะแบบซอยนานาพวกอะไรพวกเนี้ยพวกฝรั่งก็จะมานั่งกินที่นี่ ก็จะมานั่งกิน เหมือนกับบ้านเราตึกราบ้านช่องก็ยังหลงเหลือของฝรั่งเศสซะส่วนมาก เขายังใช้ของฝรั่งเศสอยู่ยังไม่ ไม่รื้อ ถ้าโรงแรมถ้าเป็นภาษาลาวเขาก็จะอ่านว่า เรือนพัก เขาเรียกเรือนพัก ก็คือโรงแรม เรือนพักคือโรงแรม เราต้องวิ่งเลนให้ถูกข้างมา ข้างไหนข้าง ผิดไม่ได้
มีธนาคาร
นี่ธนาคารนี่โรงแรมนี่ธนาคารวันนี้หยุดวันนี้วันอาทิตย์ ธนาคารโตโยต้าก็มี อ่านี่
มีศูนย์
นี่ก็ธนาคารนี่ก็ธนาคารของรัฐบาล ไฟแดงอย่าได้ผ่านนะ โดนทันที ของคนจีนก็มีเหมือนแบบมูลนิธิปอเต็กตึงอ่ะก็มีแต่เขาไม่มีรถพยาบาลนะ เขามีไว้ช่วยเหลืออย่างอื่น ช่วยคนยากคนจน นี่ก็เป็นตึกแบบสมัยยุคฝรั่งเศสที่ยังครอบครองอยู่ก็ยังพอมีเหลือหลงเหลืออยู่
นะฮะหนังฝรั่งเศส ปั้นห้อง ตัวนี้
อันนี้ก็จะเป็นคนจีนอยู่ก็ส่วนเยอะตรงแถวนี้ คนจีนก็จะมาพักที่นี่ก็ส่วนมาก วัดนี้ก็คือวัดฝรั่งเศสประเทศฝรั่งเศสเป็นคนสร้าง สร้างไว้ เป็นทรงของฝรั่งเศส ทางที่เราไปนี่ก็จะไปสนามบินปากเซ มาที่นี่รถคุณจะแรงถึงวิ่งได้ร้อยแปดสิบร้อยเก้าสิบก็วิ่งได้ไม่เกินเก้าสิบ ถ้าวิ่งเกินเก้าสิบก็เรียบร้อย ใบสั่งไม่มีถึงบ้านแบบบ้านเรานะครับถึงตัวเลย ที่นี่เขาเรียกตลาดดาวเรือง
อืมใช่
ค่ะขายทั้งโทรศัพท์มีทั้งเผอขายก็คือเผอก็คือก๋วยเตี๋ยวบ้านเราล่ะก๋วยเตี๋ยวบ้านเรา มีหมดทุกอย่าง มีทุกอย่าง หน้าฝนอันนี้ก็ปิดไปหลายร้าน ถ้าใครอยากซื้อข้าวถูกนี่มาที่ลาวนี่ข้าวถูกไม่แพงด้วย มาที่ลาว ร้านหมอก็มีมีแต่ร้านหมอนะแต่โรงพยาบาลใหญ่ๆไม่มี โรงพยาบาลใหญ่ยังไม่ได้รัฐบาลยังไม่ได้จัดสร้างทางเขตปากเซ มีใกล้ๆโรงพยาบาลใกล้ค่ายทหารมี อันนี้ก็ที่พักของพวกฝรั่งต่างชาติที่มาก็จะนอนโรงแรมดีหน่อย ก็จะได้
ลงเล็บ
โรงแรมดีหน่อยโรงแรมเขาก็จะออกออกสมัยยุคฝรั่งเศสที่ครอบครอง ก็ยังมีกลิ่นอายของประเทศฝรั่งเศสบ้างอยู่บางอย่าง พวกตึกรามบ้านช่องก็คล้ายๆฝรั่งเศส นี่ก็เป็นคนไทยมาเที่ยว ที่นี่ก็ใส่แมสน้อยลง
เปิดแอร์ในที่บ้านหลัง
มันก็เปิด
บ่ยันละหอม
ด้านล่างเลยดอกจะอันดอกผักแหวนนั่นจะกดดอกผักแหวนนี่นะทั้งบัว
นี่สวนสาธารณะของเขาใหญ่มากแต่ไม่ค่อยมีคนวิ่ง มาตอนเย็นๆเขาจะมาตอนตอนเย็นๆเดี๋ยวเราก็จะผ่านสนามบินปากเซแต่ตอนนี้ยังไม่วิ่ง ตอนนี้ยังไม่วิ่ง
จ้าจ้า จ้าจ้าจ้า
มัน มันไม่ให้หรอกไม่ยอม
หอมแก้มหน่อยหอมแก้มหน่อยพอโอ้แอะน้ำนมแล้ว
เนี่ยภูเขานะยังสวย ประเทศลาวนี่ภูเขาสวยมากแล้วคนไทยน่าจะมาเที่ยวราคาก็ไม่แพง มีสองพันก็สามารถมาเที่ยวลาวได้แล้ว ถ้าคนไทยมาเที่ยวเนี่ย น้ำมันก็ยังมีขายเขาก็ยังมีขายทุกปั๊มมีอะไรเขาก็เปิด ไม่ได้ขาดแคลนอย่างที่เขาประกาศกันเลย ไม่มีขาดแคลน
เนาะนี่แหละ
คนเขาก็ยังจับจ่ายใช้สอยกันเหมือนเดิมชาวบ้านเขาก็จะใช้ชีวิตเป็นแบบธรรมชาติเห็นไหมบนภูเขาเนี่ยสวยมากเลย หาไม่ได้นะครับ เมืองไทยไม่มีแบบนี้นะครับต้องมาที่ประเทศลาวอย่างเดียว ที่เราอยู่บนนี้เป็นทางด่วนเชื่อมระหว่าง ด่านปากเซ ด่านปากเซ
เอ้ย
อ่ะอาหารที่นี่ก็ไม่ได้แพงตามที่เราคิด สามสิบสี่สิบก็ยังมี
น้ำตา
เงินหนึ่งพันบาทใช้ได้ สามวันสามคืนยังไม่หมดเลย ค่าทางด่วนเสียเท่าไหร่เนี่ย กี่กี่
สาวผัด
สาวพัด
สองพันกีบค่าทางด่วน
มันอิ่มแล้วล่ะพอพอเหมือนตาพอเอ้ย
ค่าทางด่วนเสียแค่สองพันกีบเขาก็มีทางด่วนเหมือนบ้านเราเหมือนกันน่ะแต่ทางด่วนเขาขี่มอเตอร์ไซค์ได้
อ่าหกสิบบาท
ประมาณห้าสิบบาทอะแพงหกสิบบาทแพงกว่าบ้านเราหน่อยนึง
แก้มนี่หอมแก้มนี่
ก็เป็นของบริษัท
หอมแก้มนี่
อื่นเขา
เนี่ย หอมแก้มเด้หน้าพ่อเอ้ยโห แก้มเอาเป่าอยู่
คนคนขายขายเดี่ยวก็เยอะที่ลาวแต่อายุเกินห้าสิบเท่านั้นนะ วัยรุ่นไม่มี เนี่ยปั๊มน้ำมันเขาก็ยังมีขายอยู่เหมือนเดิมไม่ได้ขาดตลาดไม่เห็นมีคนมาเติม ไหนก็บอกคน ต่อแถวเป็นพันพันพันคนไม่มี
แก้มเป็นหมัดๆเลยอืม
ตกคืนนี้ก็ตอนเช้า
นี่เราก็จะผ่านปากซอยบ้านตุ๊กตาแล้ว นางฟ้าบนสวรรค์ ด้านขวาก็เป็นสุสานของคนคน จีน ด้านซ้าย ตรงรถกระบะสีขาวนี่ก็คือเข้าไปบ้านตุ๊กตา เข้าไปข้างในอีกลึกเข้าไปลึกมากเข้าไปลึก เนี่ยบ้านตุ๊กตาแถวเนี้ย ตลาดนัด อันนี้ก็เป็นสุสานคนจีนคนจีน แพงมากๆ ถนนเขาก็จะพอออกมาจากเมืองใหญ่ก็จะเป็นเลนสวนแบบนี้ รถก็มีวิ่งมาก นิดหน่อยไม่ค่อยเยอะ ถ้ากลางคืนมืดสนิท ต้องใช้ไฟรถอย่างเดียว ไม่มีทางใช้ไฟ